โอ้เยอะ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  ดูดีดูสวยไหม ถ้ามันรวมกันมันจะสวยนะ
หิ่งห้อยเยอะมากเลยทุกคน
มันกำลังมาแล้วนี่มันกำลังมาตัวไปเดี๋ยวไปเก็บของ
ทุกคนหิ่งห้อย ดูหิ่งห้อย
เราจะไปจับ
เอาไหม จะมีหิ่งห้อยออก
สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะไปจับ หิ่งห้อยกันนะคุณเราจะไปล่าหิ่งห้อยเอาใส่ขวด
ย้อนวัยเด็ก
ย้อนไปเด็กเนี่ย
จับหิ่งห้อยไปใส่มุ้ง
โอ้โหขนลุกเลยนะทุกคนนะ นะ โอ้ยตัว
ทุกคนดูดิ
ไหนไหน ไหนไหน
ทุกคนดูทำอะไรก็ไม่รู้ การเธอต้องให้มันอยู่นิ่งๆก่อน
นี่ไงได้แล้วได้แล้ว
เอาใส่ขวดดิเอาใส่ขวดสิ ทุกคนดูมันมืดมากเลยนะ
เฮ้ยสองอันนี้นี่ทุกคนทุกคนทุกคนดูดู มันจะร้อนไหม
ไม่ร้อน นี่ทุกคนได้หนึ่งตัว ไม่ได้สองตัวเลยเหรอ
สองตัว ทุกคนได้สองตัวแล้ว
นี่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  นี่ ทุกคนมันมืดนะเราไม่ได้เปิดแฟลชนะ เปิดแฟลชถ่ายไหม
ตัว โอ้
เออนี่เปิดแฟลชถ่ายก็ได้นี่
เห็นใช่ไหม
เห็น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 หิ่งห้อยเห็นอยู่
มันเห็นไฟปะ
เห็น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  จับเบาๆนะ
ฮะ
ทุกคนดูนู่นนู่นตรงป่านู้นทุกคนเยอะมากเลย
ลองจะเอาไหนก่อน
นี่มันตกแถวนี้เนี่ย
เดี๋ยวเราดูไฟ ไหนอ่ะ ส่งไฟฝั่งนู้นไม่เห็นไหมไอ้คนเดียวฝั่งนู้นเห็นไหม
ตัว เราให้มัน อ๋อมันเป็นป่าหญ้า ก็เลยเยอะ
มีเยอะตรงนั้นนี่
ทุกคนนี่ไง หิ่งห้อย ทุกคนทุกคนทุกคน นี่
เห็นไหม
นี่ไงมีท้องสีเหลืองๆไง อ๋อกระเป๋าที่ออกไปนี่เอง นั่น
อืม
มันกำลังบินขึ้นไปแสดงว่าอยู่แถวนี้เนี่ย
อืม ฮึบ อืม ไหนมันตกดินนี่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  นี่นี่ นี่ทุกคนนี่นี่นี่ เห็นไหมเห็นไหมนี่ฮะ นี่คือแมงหิ่งห้อยนะทุกคนนะใครไม่เคยเห็นนะ เดี๋ยวดูท้องมันดูท้องมัน เฮ้ยนั่นนั่นมันชาร์จไฟมันชาร์จไฟแล้ว คือตอนสว่างมันจะชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์นะทุกคนนะนี่ท้องมัน นี่นะทุกคนนะ
แล้วใส่ขวดแล้วนะ
เดี๋ยว ตรงนี้ตรงนี้ไหนอีกอันนึงอ่ะ
ไปแล้ว ทุกคนดู เหมือนมันนอน
นี่ทุกคน
มันนอนเหมือนไปไม่ได้อะ
เดี๋ยวซูมใกล้ได้ปะฟังก่อน เดี๋ยวทุกคนดูก่อนใกล้ๆนะทุกคนนี่ นี่ทุกคนตัวนี้มี 2หลอดนะทุกคนนะ
ทุกคนดูมันกระพริบ ดูมันกระพริบดิ เหมือนมันติดกาวติดอะไรอ่ะเป็นน้ำมันอ่ะ
น้ำมันมันแพ้น้ำมันออก
อ๋อน้ำมัน ทุกคนมันติดน้ำมันนี่เอง
เดี๋ยวบนหัวตัวแป๊บนึง นี่นี่ตัวนี้นี่นี่ นี่ ฮ่า โอ้ยหลายตัว นี่สองตัวนี่นี่ หาย
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ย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  เฮ้ยตัว
อีกตัวนึงอยู่บนนู้นนู่น
นี่ทุกคน
ตัวเราจับเบามากเลยนะ กลัวน้องตาย แต่ใส่ขวดแล้วไม่ได้ปิดปากนะ
เฮ้ยตัวนี้ตัว
อ่ะ
ตุ๊กแกเหรอ
ตุ๊กแกมากินหิ่งห้อยตกใจหมดเลย
มาวันนี้นี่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  โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ระวัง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 
เฮ้ย
ได้ไหม นั่นไงนั่นไงได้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 
เฮ้ยนี่นี่นี่ ฮึด ฮึด
นี่นี่ ไอ้ทุกคน ทุกคนทุกคนทุกคน
นี่นี่ ใส่ใส่ใส่
จับเบาๆจับเบาๆน้องระวังกลางปีกอยู่ อันไหนที่ตัวจับได้
นี่ไงอยู่นี่ โอ้ยช็อต
จริงเหรอ มั่ว
ไฟฟ้าลัดวงจร
ทุกคน พอยัง
ยังถ้ามันเยอะๆมันจะดูแบบ
เหม็นน้ำมันแล้วอ๋อ น้ำมันที่เขามาพ่นยุงทุกคน ได้เหรอ
เก็บให้หน่อยเก็บหน่อยเอาเซ็นเลย
มือเขาเหม็นน้ำมันอ่ะ
ฮึบโอ้ทำไมมันแม่นจังเลยอ่ะ ยืนหน่อยยืนหน่อยแล้วมันจะบิน
นี่ไงเราก็ดักอยู่ตรงนี้นี่
ฮึบ ไหนหาย
นี่ไงนี่ไง ไม่ได้นะไง ไม่ได้ ไม่ได้
ตอนนี้กัน ลองคูณนี่
นั่น
เฮ้ย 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 นี่นี่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอยู่นี่กันเอา สองอันใช่ไหม
ไหนอันเดียว
ตัวแรกเดียว
เขาได้สองอันกับของตัวอันเดียวไง ทุกคนแต่ไม่รู้มันกำลังชาร์จไฟอยู่มันอะไรนะทุกคนมันยัง ในขวดมันไม่ค่อยแบบว่า ออกแสงเนี่ย
มันสว่างไงมันต้องรอที่มันมืดเดี๋ยวเก็บไปเยอะก่อนแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ครับได้แล้วทุกคน ได้อีกแล้ว
ทำไมมันเริ่มหายหมดแล้ว
มันบินไปแล้วบินออกไปนู่นบินออกไปฝั่งนู้นไง เพราะมันมีไฟแฟลชไงไฟโทรศัพท์
มันไม่ชอบแสงสว่างไง
ใช่ มันบินออกไปเรื่อยๆ
อ่ะ ฝีมือละ
เราก็ว่าอยู่ทำไมหิ่งห้อยเยอะจังเลยแถวบ้านเรามันมาจากนี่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  เกาะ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  หิ่งห้อยเป็น แมลงที่ค่อนข้างพิเศษนะทุกคนนะ เพราะมันมีไฟในตัวเองอะ
อะไรตรงไหน นี่มัน
ลึกไป ตกละตกดินละ
นี่
ทุกคนเมื่อกี้เห็นออกแสงตรงนี้
บินมาใส่มือเฉยๆเลยอะ
เหรอ
นี่
เห็นออกแสงเมื่อกี้ตรงนี้หายละ
โอ้นี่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  บินเกาะเฉยเลยนี่อันนึง
ไปพอละ โอเคทุกคน
พอแล้วเหรอ ไม่อยากให้มันแบบระยิบระยับเยอะ
มันก็จะบินไปเรื่อยนะทุกคนนะ
อ่ะ ตัวต้องปิดแฟลช
ทุกคนตอนนี้เราปิดแฟลชแล้วนะทุกคนนะ
ที่มันมืดเดี๋ยวหันมาที่มันมืดอ่ะ ให้มันเห็นแต่นี้ อย่างเงี้ยแหละ
เดี๋ยวมันออกแล้วทุกคน ตอนที่ มันบินไหม ตอนที่มันบินไงตอนนี้มันไต่มันน่าจะยังไม่ค่อยสตาร์ทเครื่องมันเท่าไหร่ อันนี้ยัง 2-3 ตัวออกแสงแต่ว่า ในขวดก็เยอะอยู่นะ
เฮ้ยมันสตาร์ทแล้วสตาร์ทแล้วเห็นไหมเห็นไหม
ทุกคนเริ่มระยิบระยับแล้ว ทุกคนดูขวดน้ำมีไฟ ทุกคนนี่
อืม
ได้เฉยเลย
ตัวต้องปิดไฟอย่าเปิดแฟลช
อันนี้อ่ะ ไหน ไหนอ่ะ มองไม่เห็นรูการออกแล้วออกแล้วการออกออกออก
นี่เอาเขาตัดอยู่ดูอยู่
ตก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  นี่ อ๋อถ้ามันมีแสงไฟมันก็เลยมันจะไม่ติดใช่ไหม
ต้องปิด นี่
มันไม่โฟกัสมันเหมือนทุกคน
ให้เห็นแต่ไฟอะระยิบระยับอะ
เห็นอยู่
ใช่ ตัวถ่ายค้างอย่างนี้แล้วเราไปเร่งเอา เขาต้องเยอะกว่านี้อะตัว เดี๋ยวเราค่อยปล่อย
คิดถึงตอนเด็กน้อยไปทุ่งนา ก็พ่อกับแม่ หาจับจิ้งหรีดไงช่วงเด็กน้อยอ่ะ เคยออกไปไหม แล้วก็ไปได้เนี่ยไปหิ่งห้อยไปได้หิ่งห้อยตามทุ่งนามาแล้วปล่อยใส่มุ้ง ทุกคนเราจะตามตัวนี้ไปสิ ไหนอ่ะ ไปแล้วอ่ะ ทุกคนเห็นมันตลกมากเลยดูท่าคนจับหิ่งห้อย
โอ้สวยนะ
ระยิบระยับเลยทุกคนนี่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 เธอ
เฮ้ยรุดมันออก
นี่นี่นี่มันบินไปหาแล้วมันบินไปหาแล้ว การนี่ตรงหน้านี่นี่นี่
นะ
มันก็มาตามกันเนาะ
อืม อืม โอ้ยถ้ามีแบบว่าใครจับหิ่งห้อยเป็นของขวัญให้อ่ะมันดูเซอร์ไพรส์วะ เออ
ทารุณสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่า
โอ้ยอยากเขย่ายังไง
ไม่ข้างบน โอ้ เห็นไหมบอกว่าได้เยอะมันจะได้แบบ นี่มันอยู่ข้างบนเห็นปะบน
ตอนกลางวันไม่รู้หิ่งห้อยอยู่ยังไงนะทุกคนอาจจะอยู่ใน
นี่มันรู้สึกมันมาหา
เอามาละนี่ไงมาหาขวดมาหาขวดมาหาขวด เห็นไหมมาหาขวดทุกคน